ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ channel วิเคราะห์บอล คิวทองมามองบอล โดยมีผมอาจารย์ kendokoty จอดเถอะกูจะลง เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์กันในวันนี้ ผมฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ ทั้งหน้าใหม่และห้อง VIP นะครับ อาจารย์ Kendo ให้ลองปารากวัยไปนะครับ เมื่อวานที่เจออาร์เจนตินาผลออกมาเสมอ 1-1 นะครับ ยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ กินเต็มทุกคนนะครับ ส่วนคิวทองมามองบอลในวันนี้ อาจารย์ Kendo จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลโลกโซนอเมริกาใต้นะครับ คู่ระหว่างชิลีทีมอันดับ 7 ของตาราง แข่งมาแล้ว 2 นัดเสมอ 1 แพ้ 1 ได้ 3 เสีย 4 มี 1 คะแนนครับ พบกับทีมชาติเปรูอันดับ 8 ของตารางครับ แข่งมาแล้ว 2 นัด เสมอ 1 แพ้ 1 ได้ 4 เสีย 6 มี 1 คะแนนเช่นกันครับ ส่วนผลงาน 4 นัดหลังสุดนะครับที่เคยเจอกันมานะครับ มีเปรูแพ้ชิลี 3-4 ชิลีชนะเปรู 2-1 สองไฟล์ล่าสุดเปรูชนะชิลี 3-0 และชิลีแพ้เปรู 0-3 นะครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ ชิลีเจ้าถิ่นนะครับ ผลงานโดยรวมถือว่าไม่ดีเอาเท่าไหร่นักนะครับ ส่วนทีมเยือนก็เช่นกันนะครับ ยิงได้ก็เสียประตูเยอะเช่นกัน แต่ดูจากผลงานจาก 2 ไฟล์ล่าสุดแล้ว เปรูกดชิลีไปถึง 3-0 ทั้ง 2 ไฟล์นะครับ ราคาเลทเปิดมาในวันนี้ ให้ชิลีเป็นต่อถึงครึ่งลูกลบน้ำ 93 นะครับ เราดูเลทเปิดล่าสุดนะครับ ตอนนี้ครึ่งลูกลบน้ำ 10 นะครับ ต่อกับเสียน้ำ 93 ราคาแบบนี้ อาจารย์ kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ ลองเปรูไปดีกว่าครับ บอลออกได้ 3 หน้าแบบนี้กับราคาครึ่งลูกน่าลองมากๆครับ สวนลองไปเป็นทีเด็ดครับวันนี้อาจารย์ Kendo ให้นะครับ อาจารย์ Kendo ใส่ไปแล้วนะครับ ใส่ตามอาจารย์ Kendo มาได้เลยนะครับ ส่วนก่อนจากกันในวันนี้ใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP ก็แอดไลน์กันมาที่ dokoty789 ได้เลยนะครับ ที่อาจารย์ Kendo แปะไว้ข้างๆนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์ Kendo ก็แอดไลน์ไปที่ @vipbit789 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ แอดกันเข้าไปเยอะๆได้เลยนะครับ ตอนนี้เขามีโปรดีๆรออยู่เพียบเลยนะครับ สมัครสมาชิกใหม่รับฟรีไปเลยครับ 100% ครับผม สำหรับวันนี้คิวทองมามองบอลผมอาจารย์ kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติ ด้วยนะครับเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านครับ วันนี้สวัสดีครับ